ความคาดหวังของพ่อแม่มันมันเป็นเรื่องที่ อยู่คู่สังคมไทยมานานแล้วเนาะว่าพ่อแม่ก็อยากจะคาดหวังในในมุมมองที่เขาคิดว่ามันมันเหมาะมันดีกับลูกของเขาอยู่แล้วอะแล้วในค่านิยมของเราก็คือความเป็นหมอความเป็นวิศวกรหรือว่าอะไรต่างๆที่มีอาชีพที่มันมั่นคงในยุคสมัยที่มันมีทางเลือกของชีวิตเพิ่มมากขึ้นมันก็เป็นการส่งความคาดหวังไปสู่ลูกโดยที่พ่อแม่อาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าในเด็กบางคนมันก็จะมีช่วงความคาบเกี่ยวเนาะกับการที่รู้สึกว่าการทำตามคำต้องการของพ่อแม่คือความสุข แล้วก็เป็นความคาดหวังโดยที่บางคนก็อาจจะอยู่ในพื้นที่มัน safe zone ตรงนี้อยู่ก็เลือกที่จะทำตามความต้องการของพ่อแม่แต่บางทีปั๊บ ด้วยโลกสมัยใหม่ที่มันมีข้อมูลอะไรมาเยอะมันมีทางเลือกชีวิตเพิ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่าบางอย่างเราไม่อยากจะทำตามพ่อแม่ก็ได้ปะ แต่ เมื่อเกิดปัญหาในการที่จะมาทำความเข้าใจกันมันก็จะเริ่มเห็นชัดเจนเมื่อเมื่อเด็กเมื่อต้องเลือกชีวิตทางชีวิตที่เป็นจริงจังเช่นวัยรุ่นตอนปลายหรือว่าในช่วงของการเข้ามหาวิทยาลัยตรงเนี้ย ชัดเจนแล้วว่าฉันอยากเรียนตรงนี้ฉันอยากจะเป็นแบบนี้บางคนอยากจะเป็นนักฟุตบอลบางคนอยากเป็นนักดนตรีพวกเนี้ยมันก็จะเริ่มมีความขัดแย้งกันละเด็กมันโดนอะไรครอบอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเเขาอาจจะเราไม่รู้สึกไม่ไม่มีความสุขแล้วเกิดเป็นความเครียดความกดดันแล้วไม่สามารถแสดงออกได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่พอใจหรือไม่ชอบที่จะเป็นอย่างนี้ สุดท้ายปั๊บมันก็จะกลายเป็นลักษณะของความทุกข์ที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้ามันหนักจนไม่มีทางออกมันก็นำไปสู่เรื่องของความเจ็บป่วย เป็นเรื่องปกติมันก็นำไปสู่เรื่องของว่าทำไมเด็กสมัยนี้มันมองผู้ใหญ่ทำไมเด็กสมัยนี้เปราะบางจังโดนนิดโดนหน่อยก็ไม่ได้เพราะเขาโดนโดนกดโดนครอบตรงเนี้ยอยู่จนเขารู้สึกว่าเขากระดิกอะไรไม่ได้เลยพอหลุดจากกรอบปั๊บมันกลายเป็นพื้นที่ที่ออกจาก comfort zone ของเขาอะ มันเลยรู้สึกพอแตะปั๊บ อ่อนไหว แตะปั๊บแตกประมาณนั้นมันก็เลยเป็นความสวยงามเนาะแต่มันเปราะบาง เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ผมที่ผมเจอเด็กเนี่ย เด็กรุ่นใหม่ๆมีความคิดที่ดีนะ มีความฝันที่ดีแต่ว่า เวลาต้องไปเจอสถานการณ์จริงเจอความกดดันเจอเรื่องต่างเขาจะขาดพลังในการที่จะ สู้เพื่อฝันของเขาอะ เด็กหลายๆคนเลยเลือกที่จะกลับมาอยู่ใน comfort zone ตัวเองคืออ่ะโอเคทำตามที่พ่อแม่บอกแล้วกันทนเรียนไปในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบแล้วกันแล้วสุดท้ายก็กว่าจะมารู้ตัวเองก็เห็นหลายๆคนเนาะที่เป็นหมอเป็นอะไรแล้วเขาไม่ได้ทำอาชีพนั้นอ่ะเขาจะกลับไปทำสิ่งที่เขาชอบมากกว่านั่นคือในช่วงนั้นที่เขาผ่านช่วงนั้นไปได้นั่นนะประมาณนั้น